ຢູ່ນີ້ເປັນກອງເລີຍ. ນີ້ຫຼາຍ ນີ້ຫຼາຍປະ? ລ້າງກ່ອນ. ນີ້ ໂອ້ຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ ນີ້.
ກິນແບບທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ວິທີປຸງກໍຈະມີແຕ່ແນວນີ້ເນາະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ກະມາພົບກັບພວກເຮົາຄືເກົ່າເນາະ ໃນຊ່ອງລຸຍน้ำ เข้าป่า หาอยู่หากินເນາະ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈພວກເຮົາເນາະ. ມື້ນີ້ຊິນຳພາພີ່ນ້ອງມາຄ່ວງແຫເນາະພີ່ນ້ອງເດ້. ມື້ນີ້ກໍມານຳຄອບຄົວເນາະ ນີ້ ນັ້ນກໍຊິເປັນແມ່ຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ແລ້ວກໍນັ້ນກໍຫົວໜ້າໃຫຍ່ເນາະ ກໍຊິເປັນພໍ່ຂ້າພະເຈົ້າເອງເນາະ. ນີ້ ໝາຍທີ່ເຮົາຊິມາຊິເປັນໜອງເກົ່າໜອງແກ່ເນາະ. ເຮົາຊິອ້ອຍກ່ອນຄ່ວງເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ນີ້ ຊິອ້ອຍອ້ອມໄປເນາະ ຈົນສຸດກ້ຽວມານີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ດຽວເຮົາຊິໃຫ້
ອີ່ແມ່ຄ່ວງເນາະ
ຄ່ວງເນາະ ເຮົາຊິຄ່ວງ ລອງຄ່ວງບົວນ້ອຍນີ້ກ່ອນ. ນີ້ ລອງເບິ່ງເນາະ ແຫມົນດີສຸດເນາະ 100% ເລີຍ.
ສະບາຍດີເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ບໍ່ໄດ້ຄ່ວງຫຼາຍປີເຕີບແລ້ວເດ້ນີ້. ຕອນຍັງນ້ອຍນີ້ມັນຄ່ວງຕະຫຼອດ. ບໍ່ໄດ້
ວ່າເປົ່າເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ບັດລອງມືຊື່ໆເນາະ ບໍ່ຮູ້
ບໍ່ໄດ້ອ້ອຍນີ້ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີເນາະ
ບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ມາ ມັນໜີກ່ອນ.
ດຽວເຮົາວາບໄປເບິ່ງສູດເຫຍື່ອກ່ອນເນາະ.
ໄປເບິ່ງສູດເຫຍື່ອ.
ນີ້ຫົວໜ້າໃຫຍ່ເພິ່ນຊິປະສົມເຫຍື່ອໃຫ້ເบิ่ງເນາະ.
ນີ້ແມ່ນຫົວອາຫານພີ່ນ້ອງເນາະ ຫົວອາຫານປາດຸກພັນ. ຖ້າເຮົາມີຂີ້ແກບນີ້ ເອົາຂີ້ແກບໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກັບຂີ້ງົວບໍ ຂີ້ຄວາຍເນາະ ຄົນສຸດດຽວ. ອ້ອຍ ປານ້ອຍກໍກິນເຂົ້າມາດີ ຫຼືວ່າກຸ້ງເຂົ້າມາດີ. ດົມເບິ່ງ ຫອມໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ <laughs> ໜ້າຈະມາດີ ຫອມໆ. <laughs> ແຕ່ວ່າປົນກັບດິນ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນໄຫຼໜີເດ້. ເອົາດິນທຳມະດານີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ປົນກັນໄປ. ເຮົາຈະອ້ອຍເບິ່ງປະມານ 9 ບ່ອນ 10 ບ່ອນເນາະ ປະໄວ້ປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງບໍ ແລ້ວກໍຄ່ວງ. ເປົ້າໝາຍອ້ອຍເອົາກຸ້ງພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກິນໄດ້ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຫັ້ນເນາະ ເບິ່ງຕົວຈິງ. ຄົນກັບຂີ້ດິນເຂົ້າກັນ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນໄຫຼໜີເນາະ ບໍ່ໃຫ້ມັນພັດໜີງ່າຍ ໃຫ້ມັນກິນ ກິນແລ້ວມັນອາດຈະມາຄ່ອຍຂວັດຄ່ອຍເກ່ຍກິນຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ມັນຈະມີເຄື່ອງໝາຍ ບໍ່ອ້ອຍບໍ່ໄດ້ໃສ່ເຄື່ອງໝາຍແບບນີ້ເນາະ ຈຶ່ງບໍ່ລືມ.
โอ้ยนี่ก็จุ่มๆลงกันแล้วพี่น้องเนาะ หอมดี
บ่เลิกปานใดเนาะประมาณหัวเข่า
นี่ เอาสึกที่ต้มอีก <laughs> หอมอีกเนาะ แห่ของพวกเราเห็นน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อแห่ประมาณ8มิลหรือ9มิลบ่ฮอด20
เนาะระยะห่างนะเราหมายไว้ประมาณ10ปลายเมตรเนาะ13 10 15เมตรเนาะแล้วแต่เขต
มันบ่มีปลาใหญ่เนาะพี่น้องปลาน้อยมันบ่ตื่นง่ายอีกก็ได้
เนาะ เดี๋ยวเราสิ เลียบไปตามนี้เนาะแล้วก็ เกี่ยวขนองมาบางเทื่อก็โอมจอดเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนองนี้ก็ กว้างอยู่เนาะ
แล้วปีนี้มาอ้อยก็ได้กินดีอยู่เด้เนาะ
นี่เนาะพี่น้องวันนี้ปลาน้อยน่าจะเข้าดี ประเภทปลาน้อยแล้วก็กุ้งเนาะ
ที่ควายปูเฟื่อง
บัดนี้เราได้ผสมขี้ควายนิดหนึ่งเพราะว่าซอกบ่มีเนาะก็เห็นกองเดียวมาผสมใส่
ควายแห้ง เปียก
นี่ก็เป็นหน้าฝายเนาะ บ่อนนี้ก็สิเป็นบ่อนสุดท้ายละ <coughs> บ่อนสุดท้ายเนาะพี่น้อง ตะเวนก็ยังบ่ทันตกเลยเนาะบังเปิ้นพูดใน ก็สิปักลงไปแล้วเนาะอ้อยปลาว่าง
เบอร์เก้า
เบอร์ 9
ในช่วงพักผ่อนเนาะสิมาเก็บเบอร์เก้าไว้กับก้อยกุ้งแมลงเด้อพี่น้อง
อืม
ลุ้นนำกันเลยพี่น้องเนาะ
สักแก้วก็ได้
กินหมดแล้วเนาะจะเฮ็ดก้อยตามแผนนะ
ลักษณะ
แต่มันสิหมานบ่บ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ
ประมาณนี้เนาะลักษณะเบอร์เก้า
มันสิได้ก้อยบ่บ่ได้ก้อย ลุ้นนำกัน ค่อยๆลุ้นนำกันไปเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้แก่แล้ว
มันน่าจะได้อยู่แต่ละปีมาเฮ็ดก็ได้เนาะ แต่ละปีมาดันมานี่ได้เป็นโล2โลพุ่นได้กุ้งนะเดี๋ยวปีนี้สิพอก้อยบ่
แก่แล้ว อันนี้เครื่องบ่เป็นกินอันนี้แต่ เป็นกินบ่กินเครื่อง
ประมาณนี้เนาะไว้กับก้อยกุ้งแมลงเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มองได้ยามแล้ว บอนยาวอ้อยไว้กับมีปลาหนึ่งหนีเนาะ
เห็นน้อย
บ้างเลยเนาะ เฮาสิลองงมเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่าปลา
ปลาแล่น
ปลาแล่นเข้าหลาย
ปลาลิ้นหลายพี่น้อง คนเนาะ เฮาบ่ทันได้มาจอบนี่ ไม่ได้มาจอบนี่ มาเก็บให้พี่น้องเบิ่ง
กุ้งพี่น้อง
งมเอากุ้งดีกว่าพี่น้องเนาะ มันสิออกก่อน เขาพูดอย่างนี้แล้วมันแห่
ตัวหนึ่ง นี่กุ้ง
บาดอีกแล้วเนาะ ต้องได้เอาใส่บ่อนแปนๆ เกลี้ยงๆ หนึ่งเนาะ
โอ้ ตัวกุ้งน้อย กุ้งบ่ใหญ่ กุ้งน้อย
ๆ กุ้งโตเป็นก้อยเนาะ พอดีก้อยแหละ
งมพออยู่ก่อนเนาะ
ได้แต่ปลาน้อย
โอ้ บ่ถืกหลายพี่น้อง
กุ้งบ่มาหลาย
ยังบ่ค่ำติพี่น้อง ยังมีอยู่ มีอยู่
เห็นอยู่
แต่ว่ากุ้งน้อยพอดีก้อย
กุ้งน้อยพอดี พอดี
กุ้งน้อยๆ ก้อยแซ่บเนาะ
ปลาบินเด้
ตัวนี้ก็ถืกแหของพวกเราเนาะ แหที่น้อย แหประมาณ
โอ้ ได้หลายเด้ กุ้ง โอ้ อยู่นี่เป็นกองเลย ได้หลาย ได้หลายปะ ล้างก่อน เฮ้ย โอ้ย หลายหลาย เฮ้ย
หลายหลาย พอได้พี่น้อง
พอได้
บาทหนึ่งส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะ
คือสิได้ก้อยอยู่พี่น้อง มื้อแลงนะ
น่าจะได้ก้อยอยู่
โอ้ หลายหลายหลาย เฮ้ย
ถ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ย บักหลาย
ยังกำลังเซาะอยู่อีก <laughs> นี่ก็ได้
นี่ก็ได้บักหลาย โอ้ย บ่ได้ล้าง บ่เห็น
บาทบีบเนาะ ถือว่าได้หลายเนาะ
ธรรมดาเนี่ยพี่น้องเนาะ ส่ำนี้นะ บาทหนึ่งส่ำนี้ ส่ำนี้ 4-5 บาทก็พอก้อยแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าอ้อยประมาณ 10 บาท 10 12 บาทนี่แหละเนาะ ไป ลุ้นบาทต่อๆ ไปเลยพี่น้อง ไป
นี่ครับ บาทบ่อนที่สองก็บ่ไกลเท่าไหร่เนาะ
เป็นเสยเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นกว้างเป็นเสย
เพิ่นคุ้มสิออกเนาะ บ่งมก็ได้
เป็นบวกหลาย
บวกหลายโพดเนาะ
มีติดอยู่ มีติดอยู่
สามบาทเมื่อกี้บ่พี่น้องเนาะ แหขี้ๆ แหอ่อยแลงอ่อยง่าย นี่พี่น้อง
ต้องได้อนามัยเนาะ เพราะว่าฮกแล้วบ่เห็น
มีปลามาพร้อมแล้วเด้ โอ้ ปลาหลายๆ เฮ้ย กุ้งน่ะ กุ้งหลายๆ หลายได้หลาย เอา ใส่ไฟให้เลย
มืดไปซะอยู่เด้อพี่น้อง ขี้คร้าน ความขี้คร้านนี่ คร้านไปเอา ความขี้คร้านเด้อ เพื่อจะงูพี่น้อง
นี่ได้หลายๆ
ถอยมาหนึ่งก่อน
หลายเนาะ หกอยู่ นี่ก็แม่นเหมือนก้อนกุ้งก้อนนี้ เฮ้ย เต็มเลย อันนี้ก็แม่นเหมือน เนี่ย ได้เทื่อสี่เทื่อห้า
พอได้อยู่พี่น้อง พอได้กิน นี่ ปอมแปดปอมแปด กุ้งน้อยพี่น้อง กุ้งใหญ่แท้บ่มี
สาวเอาตามขี้ตมนี่
งมอันนี้แหละครับ ไปล้างมันนี่ ออกตามขี้ดินของมัน กุ้ง นี่ก็กุ้งเนี่ย นี่มันได้มันเนี่ย กุ้งอันนี้ก็ได้ นี่ก็กุ้ง
หลาย
มื้อนี้มาพร้อมครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ การทำมาหากินเนาะ สู้ๆ ไปด้วยกัน ร่วมแฮงร่วมใจเนาะ ในครอบครัว พร้อมลูกพร้อมเมีย
หลายหลายว่ะ หลายนิดนึง
หลายว่ะ
ยังได้กุ้ง หลายไหม กุ้งน่ะ จับได้ก็ดีเนาะ กุ้งนี่ ก้นคุละ
บาทที่สองเนาะพี่น้อง แต่ว่าได้หลาย รวมกับบาทที่หนึ่งเนาะ ส่ำนี้เกือบพอก้อยละ ขว้างสองบาทเนาะ สำหรับสูตรเหยื่ออ่อย หัวอาหารปลาดุกพันธุ์เนาะ แล้วก็ขี้ตม โอเคเนาะ
บ่ครึ่งหมาก
ครึ่งหมากก็มา
เป็นอะไรบัดนี้ เป็นอะไร
โอ้ พออยู่มือ นี่ นี่
โอ้โห พอเห็นโตอยู่พี่น้อง
โอ้ย
ส่วนหลายจะเป็นกุ้งเนาะ
อ้อมๆ ตามหัวที่ใดพี่น้องนะ กุ้งระดับนี้แหละ พอดี กุ้งก้อยแซ่บ โอ้ นี่พี่น้อง นี่ๆๆ พี่น้อง ส่องเข้าไปเลย พุ้น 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 เป็นเหาะอยู่ไหนเนาะ
โอ้โห
เป็นเหาะเลยพี่น้อง เป็นเหาะเลย
เปิดนี่
พุ้น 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 นี่ เป็นเหาะอยู่เลยพี่น้องนะ กุ้งทั้งละพี่น้อง ต้องกลัว สำหรับสิก้อยพี่น้องเอ้ย เที่ยง
หลาย หลาย หลาย
บ่ได้ก้อย บ่ได้ก้อย โดนแล้วบ่ได้มาเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย เกือบปี นี่นะ มาแต่ต้นฤดูฝนเนาะ จนฮอดเดือน 11 12 เดือน 12 แล้ว ประมาณเดือน 3 เดือน 4 มันก็ลงมา
แต่เก็บเลย เก็บ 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 สาวคนนึงที่ตัวไม่เต็ม
กุ้งน้อย กุ้งฝอยพี่น้องเนาะ ก้อย ถือว่าการมาของกุ้งมื้อนี้พี่น้องเนาะ สมควร
เคิ่งคุพี่น้อง เกือบเคิ่งคุเนาะ
คุเป็นใหญ่เด้พี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ทันสะอาดดีเนาะ รายละเอียดแล้วเฮาจะเมือเทใส่ซามเนาะ จึงสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งตื่ม หลายสมควร กล่องกุ้งประมาณ 12-13 บาทพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ ก็พอเป็นมาอยู่ คุ้มๆ เนาะ คุ้มค่าเนาะ
เนาะพี่น้อง กลับบ้านนำกันเนาะ ไปกิน
กลับบ้านเนาะ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะ ผลงานของเฮาถือว่าได้หลายพอสมควรเนาะ สำหรับการค่วงแหเอากุ้งเนาะ 10 ปลายบาทเท่านั้น
เป็นเหยื่อหัวอาหารปลาดุกพันธุ์พี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาต้องได้แช่ก่อนเด้อ ให้แช่หัวอาหารเฮาให้เปื่อยก่อนเนาะ เปื่อยแล้วเฮาจึงมาคนใส่กับดินเนาะ เพื่อบ่ให้หัวอาหารเฮามันสลายไปบ่อนอื่นเนาะ มันจะได้กินอยู่แต่บ่อนเก่า มันจะมาตอมมาเซาะกินเนาะ
ถือว่าได้หลายอยู่เนาะ เดี๋ยวส่วนหนึ่งเฮาสิแบ่งเอาไปเฮ็ดอาหารเนาะ เฮาสิไปก้อยให้พี่น้องกินเนาะ ส่วนหนึ่งเฮาสิเก็บไว้เนาะ เพราะว่าเฮ็ดหมดนี่ก็กินบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะ
หลาย หลายเนาะ หลายเกิน มีแต่สามสี่คนอยู่เฮือนก็ได้เนาะ บ่หลายเนาะ
เด้ จักหน่อยเดี๋ยวเข้าไปขั้นตอนการเฮ็ดอาหารเนาะ กุ้งเฮาก็ได้ลวกออกมาแล้วเนาะ นี่เฮาแบ่งออกเป็นส่วนหนึ่งเนาะ ส่วนนี้เฮาได้ลวกออกมาแล้ว
ลวกพอดีสุก แล้วก็เวลาลวกเฮาจะใส่เกลือ แล้วก็แป้งนัวหน่อยหนึ่ง ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍໃສ່ໝາກນາວ. ມື້ນີ້ເຮົາຈະເຮັດເປັນກ້ອຍກຸ້ງ ເຮົາຈະໃສ່ໝາກນາວ ຈະບໍ່ໃສ່ຫຼາຍເກີນໄປເນາະ ໃສ່ຫຼາຍເກີນໄປກໍສົ້ມຫຼາຍ. ຫຼັງຈາກເຮົາໃສ່ໝາກນາວແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ຖ້າໝັກໄວ້ດົນປານໃດເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍມາປຸງເກືອລົງໄປ.
ນີ້ລະຜັກມັນໄວ້ທີ່ກ່ອນ.
ເຄື່ອງປຸງເຮົາກໍຈະມີເກືອ, ແປ້ງນົວ, ໃສ່ແປ້ງນົວລົງໄປ. ມັກນົວຫຼາຍກໍໃສ່ຫຼາຍ, ມັກນົວໜ້ອຍກໍໃສ່ໜ້ອຍເດີ້. ອັນນີ້ແມ່ນໝາກມາດ ໃສ່ເພີ່ມຄວາມຫອມ ແລ້ວກໍມີໝາກເຜັດປົ່ນລົງໄປ ແລ້ວຊາວໃຫ້ເຂົ້າກັນ. ແລ້ວເຮົາກໍໃສ່ຫອມ ຫົວສີໄຄ, ຫອມນີ້ຈະມີຫົວສີໄຄ ແລ້ວກໍມີຫົວກະທຽມ, ມີໝາກເຜັດດິບ ແລ້ວກໍໃສ່ລົງໄປເລີຍ. ຄົນໃຫ້ເຂົ້າກັນແບບນີ້ ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳປາລົງໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍໃສ່ຫອມ, ໂຮຍຫອມລົງໄປເລີຍ. ຫອມນີ້ຈະມີຫອມ ເປັນຫອມລາບເນາະ, ຫອມບົ່ວ, ຫອມປ້ອມ, ຫອມແພ້ວ, ຫອມຜັກຊີ ຜັກອັນຫອມໄທຫັ້ນນະ, ຜັກຊີໃບເລື່ອຍ. ແລ້ວກໍໃສ່ເຂົ້າຂ້ຽວລົງໄປ. ຫຼັງຈາກນັ້ນຄົນໃຫ້ເຂົ້າກັນ ແລ້ວກໍຊີມ ວ່າຈະແຊບບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນແນວໃດເນາະ. ແລ້ວກໍຈຶ່ງຄ່ອຍປຸງໃໝ່. ມື້ນີ້ຖົງຢາງ ຖົງອັນຢາງສູບມືໝົດ ໄດ້ໃຊ້ຖົງຢາງນີ້ແທນເລີຍເນາະ. ແລ້ວກໍຊີມເບິ່ງເນາະ. ແຊບ. ວິທີປຸງກໍຈະມີແຕ່ແນວນີ້ເນາະ
ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ໝົດຄອບຄົວກໍມີປະມານສ່ຳນີ້ເນາະ, ມີພໍ່ແມ່ ແລ້ວກະລູກສາວລູກຊາຍ. ມື້ນີ້ເປັນບັນຍາກາດຫຼັງບ້ານ, ນັ່ງກິນເຂົ້າຫຼັງບ້ານ ກັບກ້ອຍກຸ້ງທີ່ເຮັດມາເມື່ອກີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ, ກັບຕົ້ມໄກ່ເນາະ, ມີຕົ້ມໄກ່ ຜັກກັບ ກໍມີຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍອັນຢູ່ ເປັນຂອງຢູ່ສວນນີ້ເນາະ. ພວກເຮົາກໍບໍ່ທັນໄດ້ເກັບ ເພາະວ່າ
ປ່າເດ້
ໄປເອົາກຸ້ງມາ <laughs> ເວລາມາຮອດເຮືອນກໍປະມານຢູ່
ຕອນຢູ່ປ່າ
8 ໂມງລະເນາະ. ດຽວນີ້ກໍ 9 ໂມງພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີເປັນຢາກິນເຂົ້າແຊບສຽງມຽງພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ດຶກໆນີ້ກໍກິນຄ່ອຍແຊບ. ເອົາ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ລົງມືເນາະ.
ເອົາ ລົງມືເລີຍເນາະ. ເອົາ ກ້ອຍກຸ້ງນີ້ເປັນຕາແຊບຢູ່. ຄຳໃຫຍ່ໆແລ້ວກ່ອນເນາະ ມັນນ້ຳລາຍຊຶມໆມາພີ່ນ້ອງ.